โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม You Happy PB ครั้งหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับคือตอนแรกอะผมสร้างห้องแล้วก็ตั้งชื่อห้องเล่นๆแบบนี้ใช่ไหมครับคือคือผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามานะครับผมจนเนี่ยครับมีสองดอกคนนี้เข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาชื่อตุลนะครับเขาจะมาขอลอง test นะครับ เคยเห็นคนในเกมชื่ออะไรตุนตุนเนี่ยเล่นโหดมากเลย หรือว่าคนเดียวกันอ่าสนใจ test ปืนอะไรครับ
โอเอครับผม
โอเอเหรอนี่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 อันนี้เปิดเรียนนะครับเนี่ยวันนี้วันจันทร์ด้วย
อ๋อเรียน เรียนตอนบ่ายครับผม
เรียนออนไลน์เหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ยสู้ๆไว้น้องตั้งใจโควิดเดี๋ยวผ่านพ้นไป อ่าอ้าวอ้าวอ้าวตัวตัวไม่เต็มเหรอ
ผมกดเลยนะครับ ไม่ครับ
โหต้องต้องพี่พี่เกริ่นก่อนเลยนะว่าปกติเนี่ยแคนเนี่ยคือไม่ไม่ไม่รับตัวคนตัวไม่เต็มนั้นน้องคือแบบสิทธิพิเศษนะ อันอันนี้บอกก่อน
อ๋อครับ
ใช่ใช่ แบบว่าแล้วพี่ก็ไม่ไม่ดูวินนะพี่ดู step การเล่นนะ
โอเคครับ
โอเคครับเล่นเล่นเต็มที่เลย
ผมกดนะครับ
แบบที่อ๋อโอเคครับก็เลยครับ ครับผม พี่พอจะพูดเยอะไปหน่อย เอาเอาจริงเลยนะครับน้องตุลครับอย่าเอามือให้พี่นะ
อ๋อครับ
เพราะว่าพี่พี่ดู step การเล่นเนี่ย
All right, let's move out.
<coughs> คนมาไหนอยู่
ครับ
โหไม่มีใครเคยยิงเลือดพี่ต่ำกว่าร้อยเลยไหมน้องตุนโหดมากอะจริง
Mission success.
อ๋อครับผมกลางนะครับ
All right, let's move out.
ใช่ใช่นี่นี่เอาเรื่องนะ พี่ไม่เคยเจอใครแบบตัวไม่เต็มแล้วโหดขนาดนี้นะ น้องน้องตุนครับน้องตุนลองลองวิ่งวิ่งยัดพี่นะครับพี่อยากเห็น step แบบจังหวะแบบเข้าทำบุกอะไรเงี้ย
Mission success.
ครับ
นะครับวิ่งวิ่งใส่ไปเลยอย่ากลัวพี่ครับ เฮ้ยครับ
อืมอืม
พี่พี่ชอบ step น้องนะ น้องเล่นได้แบบ เอาเรื่องนะคือแบบ
Mission success.
เอาเรื่องเลยจริง
Okay, let's go.
โอ้ครับ
โอเค เฮ้ย อันอันอันนี้อันนี้อันนี้ตั้งใจยิงป่ะ
อ๋อตั้งใจครับผม
เย็ดเคตั้งใจด้วย พี่ชอบคนตั้งใจ น้องตุนครับตั้งใจเล่นหน่อยครับ
Headshot.
น้องตุนกระโดดน้องตุนกระโดดเหรออ๋อ
กะจะเล็งหัว
Mission success.
ยิงไม่โดน
Okay, let's go.
นี่นี่ปกติเล่นปืนคู่ตลอดปะ
อ๋องั้นปกติเล่น อาร์ เอส ซี ครับผม
อ๋อโหพี่ยิงไม่โดนแล้วน้องตุนครับโหพี่เจ็บแล้ววะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 
เฉียดหัวอุ้ยยากุ
โอ้โหยโอ้ยเอาเรื่องมาเฮ้ยที่อืม
Mission fail.
พี่ไม่เคยโดนสองวินแล้วนะ แบบ
All right, let's move out.
พี่กดขอห้าศูนย์ตลอดเนี่ย <coughs> เอาจริงนะพี่เอาจริงนะ
โอ้โหโอ้
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โหย
ไม่ไม่พี่โอ้โหพี่อุ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเฮ้ยนี่นี่นี่ผ่านแล้วนะพี่พี่ให้ผ่านแหละแต่ว่าแต่ว่าเล่นให้จบแล้วกัน
Mission fail.
โอเค
All right, let's out.
อยู่มหนึ่งเหรอน้องตุน
ใช่ครับผม
อ๋อ
อุ้ยเสียวจุกหัวโอ้โหเฉียด
อุ้ย
เหือ
Headshot.
อ่า
Red team win.
พี่เชื่อเหรอ
อ่าพี่เหรอพี่พี่ชื่อยูครับพี่ชื่อยูอีกอ่าอีกคนชื่อบอสนะเนี่ยตุนเห็นชื่อห้องปะ
เองครับ
ปกติอ่ะจะรับคนอายุสี่สิบขึ้นนะน้องตุนอายุเท่าไหร่พี่ขออีกที
สิบสามครับ
สิบสามเหรออืมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอคุยกันในแคมป์แป๊บนึงนะว่ายังไงแต่ว่าแต่ว่าผ่านละฝีมือโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ขอคุยกัน อ่าพี่ถามละเออให้ผ่านอันนี้คือกรณีพิเศษนะคือโหจริงก็จริงๆแบบคือเดี๋ยวต้องไปคุยกันใน clan อีกทีแต่ว่าแต่ว่าให้ผ่านไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ add เพื่อนไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ใน clan เนี่ยจะจะเป็นคนโตๆกันทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ใช่
โอเคครับ
ก็มีพี่เนี่ยเด็กสุดใน clan จนพี่ add เพื่อนไปละขึ้นปะโอเคเฮ้ยนี่นี่นี่คือ แบบว่าจะไปจะไป test clan ต่อปะจะไปหา clan ต่อปะ
ไม่ครับผม
อ๋อคือคือแบบอยู่ clan นี้แน่ๆแล้วใช่ปะไม่ไปละ
ใช่ครับ
โหใจน้องได้ปะ จริงปะเนี่ยคือเราเราจะไปเล่นอะไรอะ <laughs> จะจะไปเล่นอะไรต่อ
โอ้เล่น PB แล้วมั้ง
อ๋อ เออแบบว่าอ๋อตุนเล่นในทีกี่โมงฮะ
ก็ ประมาณกี่โมงอะประมาณ
สัก
น่าจะบ่ายอีบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ
ตอนเย็นๆไม่เล่นเหรอทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี้ยเล่นไหม
ก็น่าจะเล่นนะครับ
น่าน่าจะเล่นน่าจะใช่ป่ะ โอเคก็ก็ถ้า
น่าจะน่าจะ
on ก็ซิปซิปตัวพี่มา
โอเคครับผม
เอ้ยฝีมือได้นะฝีมือได้นะแบบนี่ขนาดตัวไม่เต็มมะเนี่ยโอ้โหเอาพี่สาม win เอาเรื่องวะคุณคุ้นปะเคยเห็นเคยเห็นสองคนนี้บ้างไหมเคยเจอบ้างไหม
ก็คุ้นพี่อยู่นะครับ
เดี๋ยวใช่เหรอคุณคุณอ๋อคุณคุณน่าจะแค่คุณคุณใช่ป่ะ อ๋อ
ใช่ครับคุณ
อ่าคุณคุณชื่อหรือว่าคุณคุณแคน
คุ้นหมดเลยครับผม
อ๋อ ตอนแรกตุนอายุสิบสามตุนไม่ได้อ่านชื่อห้องว่าห้องนี้เขารับสี่สิบบวกทำไมถึงยังเข้ามา test แค่เนี้ย
ก็งงๆเขาก็เลยลองเข้ามาดู
อ๋อก็งงๆอ๋อ <laughs> เดี๋ยวพี่ ไปนะตุน
ที่ห้องสี่สิบบวกผมก็งงๆเฮ้ยรับสี่สิบบวกเหรอ ลองเข้ามาดูแล้วลอง
คือตุนก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบสี่สิบเล่นเกมนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ